ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำคณะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำด่านชุมชนปากหวานใน 4 อำเภอ พร้อมชื่นชมความเข้มแข็งในการดูแลเชิงพื้นที่ วันนี้ครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และทีมวิจัยด่านปากหวาน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษโครงการสสส ได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำด่านชุมชนปากหวานใน 4 อำเภอ ได้แก่บริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อม และสี่แยกบ้านสว่าง องค์การบริหารส่วนตำบลกุดสลาอำเภอกันทรลักษณ์ จุดบริการวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษณ์ สถานีบริการน้ำมันปตท บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ ด่านชุมชนปากหวาน บ้านหนองดุม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวช้าง อำเภอกันทรารม และจุดบริการวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษสถานีบริการน้ำมันปตทหนองตะมะ ถนนศรีสะเกษอุบลราชธานี ตำบลโพ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งในแต่ละจุดได้มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ สาธารณสุข ตลอดจนนักศึกษาอาชีวะช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น อปพร อสม ร่วมตั้งด่านชุมชนปากหวานและให้บริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง เบื้องต้นครับด่านปากหวานจะเน้นว่ากล่าวตักเตือนเป็นหลัก ซึ่งหากพบผู้กระทำผิด ก็ให้ว่ากล่าวตักเตือนกันด้วยความห่วงใย หรือบอกกล่าวแบบเพื่อนแบบญาติพี่น้อง ซึ่งทุกคนต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน ขณะที่ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเคารพวินัยจราจร หรือปฏิบัติตามกฎจราจรผ่านเข้ามา ต้องร่วมกันปรบมือหรือชื่นชม ด้วยการยกโป้มือให้ ขณะที่ผู้ที่ฝ่าฝืนหรือละเลยผ่านด่านชุมชนปากหวานไป หากเจอด่านหลักต้องถูกจับกุมดำเนินคดีทุกราย โดยเฉพาะมาตรการ 10 รถขม เพราะยังอยู่ในช่วงมาตรการเข้มข้น และผู้คนส่วนใหญ่ต่างเดินทางกลับไปทำงานกันแล้ว นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าที่ผ่านมาจังหวัดศรีสะเกษได้ใช้แนวทางด่านหมู่บ้านชุมชน ปากหวาน ร่วมดูแลตักเตือนกันเองในเบื้องต้น ควบคู่ผลงานทางวิชาการของทีมวิจัยด่านปากหวาน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษก็พบว่าด่านปากหวานทำให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนต่างตระหนักและใส่ใจวินัยจราจรมากขึ้น ทำให้อุบัติเหตุในถนนสายรองช่วงเทศกาลสำคัญทั้ง 22 อำเภอลดลงหรือเกิดขึ้นน้อย จังหวัดศรีสะเกษจึงได้เดินหน้าใช้ด่านชุมชนปากหวาน ร่วมดูแลตักเตือนห้ามปรามลูกหลานในทุกหมู่บ้านชุมชนเป็นหลัก โดยเฉพาะห้ามปรามหรือควบคุมคนเมาสุรา แล้วห้ามขับขี่อย่างเด็ดขาดทำให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุในระดับพื้นที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ที่สำคัญจังหวัดศรีสะเกษถือเป็นจังหวัดแรกที่ใช้ด่านชุมชนปากหวานดูแลประชาชนตลอดทั้งปี ซึ่งจะมีการตั้งด่านทั้ง 22 อำเภอ 260 ตำบลกันทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละครั้ง และหมู่บ้านสว่างองค์การบริหารส่วนตำบลกุดสะเหลาอำเภอกันทราลักษณ์ถือเป็นชุมชนแห่งแรกในการตั้งด่านชุมชนปากหวาน ปัจจุบันได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้และถ่ายทอดแนวทาง การใช้ด่านปากหวานดูแลประชาชนของภาคอีสาน 10 จังหวัด กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุวิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน